อู้เขียด โอ้แปลนอันนี้บอลมันอยู่นะ อู้กระปู ขี้ จักกีดิน มามื้อนี้กากาบทักทายสำบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือพี่น้องฝั่งไทยบ่ว่าพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันแม่น้องโซกาขอกราบทักทายสำบายดีมื้อนี้กาสำบายดีตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กาแม่น้องโซกาสิพาไปหาอยู่หากินคือเก่าเนาะอันว่าสิไปหาเลาะขุดกบขุดเขียดพี่น้องเอ้ยอู้เพราะว่าเลาะขุดแถวเขาเจ้าที่ว่าเกี่ยวเขาออกแล้ว หาเลาะขุดกบเพราะว่ายามมันเข้ามุงว่าซั่นซะเนาะค่ะมามื้อนี้กามากับเบากองคำพี่น้องเอ้ยเพิ่นพักงานเพิ่นก็เลยมานำมานะแต่ว่าก่อนไปแม่น้องโซก็ขอกราบขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องโชคเด้อมากดไลค์กดแชร์ตลอดมากะ กราบขอขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวติดตามรับชมไปนะแม่น้องโชคพี่น้องว่าแม่น้องโชคกับน้องทรายสิหมานบ่มื้อนี้สิได้บ่กบหรือว่าเขียดเนาะไป
สบายดีมื้อนี้ไปขุดกบ
โอเค ไปขุดกบกับเบากองคำพี่น้องเอ้ยน้องทรายหลายแม่น้องโชคถือกระคุยางก่อนเนาะปุ่น เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งแต่ว่าให้หน้านี่ก็ยังมีน้ำเลย เดี๋ยวเฮาสิหาเลาะเบิ่งหูแถวแคมๆมันนี่ คันว่าสิมีหมุงกบพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคันว่าน้ำแห้งนี่ยามนั้นเฮา ยามต่อเพื่องมันล่มนะ เฮาหาเลาะขุด เฮาหาเลาะเยื่องเขียดเยื่องกบก็ได้แต่ว่ายามฤดูนี่จะเยื่องบ่ค่อยได้ดอกเพราะว่า ต่อเพื่องมันยังสูงโอ้ เบากว่าคำยางก่อนนะ ผู้ ผู้นั้นก็สิเป็นอาวแม่น้องโซกเพิ่นลงมาซอยเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังมาฮอดบางสองโมงนี่สนอก นี่แม่น้องโซกเห็นหูเดี๋ยวเบิ่งลองขุดเบิ่งก่อน สิมานบ่พี่น้องเอ้ยเอ้า ขุดเข้าไปคือหูตันพี่น้องเอ้ย พ่อเขียดพ่อกบก็ใครอยู่ พ่อได้กินแดงนี่จักสองสามโตสี่ห้าโตก็ว่าไปเออโอ้ยอยากหลายๆแท้ โอเคบ่มีตัวนี้ นี่อุ้ยกระปูน้อย บ่มี เราขุดไปเรื่อยๆก่อน อุ้ย มา คือหูเกี่ยงๆคือสิพ่อกบซะเนาะ นี่หูตัวนี้พี่น้องเอ้ยแม่น้องโซเห็นปลาตัว แต่ว่าหูเกี้ยงอยู่เลย แต่ว่าห้อย ห้อยกบหรือห้อยกระปู หรือว่าห้อยกระปูบอกกองคำห้อยกบหรือห้อยกระปู
หอยกบ
บอกกองคำบอกห้อยกบ กบหรือกระปูเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขุดก่อนมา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 นเด้อ บอกกองคำกันยังหาเลาะทางนั้น แต่ว่าหูเบิ่งตาส่งสิมีได มานนะแม่กบจักสองสามโตเพราะได้แกงมือแรกนี่เนาะ แต่ว่าเห็นกระปูน้อยแดนออกมากันเนาะ หรือว่ามีแม่อยู่ในบ่ คือเป็นสีมงมงเหรอ จักว่ากบคือว่าของคำเพิ่นว่าบ่จักนี่เหรอ เบิ่งหมานตะคักแต่ว่ามากับบอกของคำนี่ คือเห็นดินดินอยู่ คือสิหมานตะคักตัว อุ้ย กบพี่น้องกบ อุ้ยหมานรอบแรกเนี่ยมากับบอกของคำอันนี้ กบแม่นอหลีบอกของคำกบแม่นคือจะว่าห้อยกบอหลีเขาเห็นห้อยมันพี่น้องเอ้ย โอ้อยู่อยู่เป็นมุงกักแน่เลย โอ้แปลนอันนี้บอลมันอยู่นะ นี่ตาลงมองเลย นี่ ยังก็คำ
ยัด
เขียดใส่นะ จักโต สองอยู่ใส่นะ
มันกุ้งกัน
ติงเบิ่งเคยมันเล่นออก เห็นบ่ อยู่ใส่หือ ติงต่อเพื่องนั่นนะ หัน ได้หรือบ่ อู้ สองโต หักขาหักขา เกียดก็มีพี่น้องเอ้ย ใส่นะ
งง
ใส่ คือว่าของคำเราว่าอะไรพี่น้องเอ้ยหูบักใหญ่นึง มึงจะสิมานบ่คือข่อยว่าของคำ แต่ว่าคันเอาขุดแต่หัวปีนี้เขาจะได้เด้เพราะว่ามันยังมีช่วงน้ำเด้
โอ้กบอี โอ้ตัวมัน
คือบ่เห็นหมานบัดนี้คือบ่ของคำ โอ้ ส่งสิมีเขียดว่าตัว เพื่อสิได้กบตัวหนึงเขียดตัวหนึงพี่น้องเอ้ยคันบ่หาก็บ่ได้กิน หูตัวนี้คือเกี่ยงมือส่งอยู่ หมาในข่อยแต่แม่อีกตัวหนึง ข่อยสิออมบ่แดงโลดคันได้อีกตัวหนึงสองตัวนี่ ได้สองตัวนี่สิพอปน คันได้สามสี่ตัวนี่สิพอออมพอแกงดอก เข้าไปเข้าไป
ปิดแล้วบ่ปิดนะใช่
โอ้ย โอ้กระปู คิดว่าสิมีเขียดมีกบกระปูกระปูก็เอาแนวกินได้ หาเบิ่งคำเลย นี่บ่เบื่อ โอ้บอกคำ พ่อกบอีกแล้ว นี่หมานอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้ว เอ้ย หักอยู่เลิกเติบไว้ อืม คนเบิ่งอีกอย่างมันมีสอน แต่ว่าคือมีอีกคู่หนึ่ง อู้เขียด เรียบร้อยเจ้า โอ้ ข้าใหม่ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้กบอีกไหมเนาะ เมื่อยไรเขียดบางยาพี่น้อง ให้บอกกองค้ำขุด
คือสิมีอีกตัว
มีบ่ บอกกองค้ำบ่คือสิมี
เห็นโต เห็นตีนมันยัง
แม่นบ่ บอกกองค้ำมาเห็นคือติ่งเพิ่นว่า
โอ้นี่
ใช่
เห็นแล้ว
กระปูบ่
กบกบ นี่
พ่อกบอีกแล้วบอกกองคำ ใส่อัน เรียบร้อยเจ้า ตอนนี้กาตะเวนก็ยับลงยับลงเลยพี่น้องเอ้ยแม่นโซก็ยังดอกขุนเกี่ยวหาคุดอยู่ ทั้งว่ากองคำก็ย่างก้นนะบ่ ส่วนกบกะ ได้สี่โตเลยพี่น้องเอ้ยหาแม่น้องโซว่าคันไล่สี่ห้าโตสิอ้อมกินซะดอกคันว่าได้สองโตนี่สิป่นมุนตาก็เมาอยู่เฮ้ยหมานจบเจือพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน ย่ำช่วงเพิ่นออกเลยกบมันจะขึ้นในนาเพราะว่าคันจะใส่เวทก็ได้อยู่ เรื่องใส่ฮะแต่ว่าเขาคูดเป็นหมุงนี่มันจะได้กว่าเลยเขาเอิ้นว่าจกหูน้ำรัดพี่น้องเอ้ย หาจกหูน้ำรัด ทางบากองคำมันก็ยังหาอยู่ แต่ว่าสิได้เขียดอยู่ ดินก็แตกเขิบเลยฮอดย่ำ คือเห็นย่ำอันนั้น คุดเขิบพี่น้องเอ้ยเขียดมันจะเข้าเขิบได้ แต่ว่าตอนนี้มันยังอยู่อยู่หูอยู่ ส่วนนายเพิ่นจะมักซ่อนกันกับกระปูแต่ว่านี่บ่ทันเห็นกระปูเขาเพราะว่า น้ำมันยังซุ่มกระปูด้วยบ่ทันเข้าหู กบเขาทางหมุงก่อน ส่วนแม่น้องโซกะยังสิได้คุ้มเกี่ยวเขาอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาก็เริ่มสุกแหละ เบิดในนี่กะเขาเจ้าแล้วแต่ยังแต่หน้าแม่น้องโซกเหลืองอำเต็มอยู่กำลังเหลืองสนกเหลืองอยู่หมากปลายมันแต่ว่าหมากเงามันน่ะยังพอเมาอยู่เกี่ยวบ่ทันไร มื้ออื่นว่าสิเขาไปเกี่ยวหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย หาแต่แล้วเกี่ยวข้าวนี่แม่น้องโซกะ จะได้เดินทางไกลอีกคือเก่าเนาะ เดินทางไปใส่เมื่อหาแม่น้องกิบพี่น้องเอ้ยเออ จะได้เมื่อพ่อกันอีกแล้วก็แม่น้องกิบ หลังจากเกี่ยวเขาแล้วก็จะได้เมื่อหาแม่น้องกิบพู้นแล้ว
โอ้คือสิมีอีกจักเลย สูงอยู่
โอ้คีนติด คือปุ้งปุ้งคือ คือมีน้ำมา คือมีน้ำ จ่องจ่องอยู่ เฮ้ย คือสิมีกบมั้ง อุ้ย กระปู อุ้ย กบ เดี๋ยวสิจกมึงอีกยันมีกบซ่อนซะหรอก อ้าวน้องโศกมานำพี่น้องเอ้ย มาเพราะว่าปวดเหี่ยว ดึงขึ้นลูก อึ๊บโอ้ยกระปูอีละคุ้มตัวนี้ ตอนนี้กาแม่น้องโซกาสิได้เช้าขุดกบกันพี่น้องเอ้ย ทั้งน้องโซก็มาน้ำแหละคำละ ส่วนกบกะไล่กบสี่โตพี่น้องเอ้ยมากับน้องซ้ายมันนี่ก็มานอยู่ละกะเขียดแน่กะพอได้กินแดงอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าส่วนตะเวนกะยับลงยับลงเนาะเดี๋ยวแม่น้องโซกะสิในเมื่อก่อนเดี๋ยวเรากลับมาพอกันอยู่เฮือนไปบ้านนี้ ย่างเมื่อไรพี่น้องเอ้ยน้องโซมานำขี้คอละบ้าเพิ่นซะดอก เพราะว่าอยู่ใกล้พี่น้องเพิ่นแหนเห็นเพิ่นก็เลยย่างมานำน้องโซก็เลย เออเขาแม่น้องโซก็สุกเหลืองนะ แต่ว่ากับบ่ทันได้สุกคักพี่น้องเอ้ยสุกเอิมเพิ่นว่า ยังสุกเฮิมอยู่ บ่ทันละสุกคัก ตอนนี้กาแม่น้องโซ่ก็ได้ฮอดเฮือนได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกาสิหาให้อยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะเพราะว่ามันกะใกล้สิค่ำเนี่ยนะ จักขี้ดินขี้หญ้าพี่น้อง กบ เลยกบสี่โตพี่น้องเอ้ยบ่ได้แกงแดงตัวนี้ก็สิเป็นกระปูกระปูก็ได้สองโตเลยกระปูเขียดแน่สามโตสี่โตเขียด อืมเดี๋ยวแม่น้องโซ่แล้วก็ล้างล้างแล้วก็สิใส่ขี้ออกแล้วก็ สิต้ม ถ้าเราว่าสิต้มถ้าทำอีว่าสิแกงเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่า สิต้มแล้วก็ป่นเอา เพราะว่าเขาได้ผักซูมานะทางอ่าวเราลงมาเราได้ผักซูมาให้ แต่ได้ต้มผักซูแล้วก็สิป่นกบ อ่าต้องกี่ตุ่ม ต้องกี่ตุ่มต้องกี่เหยื่อ อีกต่อเพื่อง ใส่ครบก่อน ต้มแล้วก็ป่น มันต้องเสะหอดปากมันเป็นระยำมันกินขี้เกลือนขี้ยัง เพื่อความสะอาด ทั้งกบกาไม่ต้องโซกาใส่ขี้ใส่ยังเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราไปต้มก่อน นี่ เดี๋ยวข้างหม้อน้ำต้มก่อน แล้วก็ใส่บักพริกแล้วก็หัวสิงไคร้แล้วก็ใบสมลมเดี๋ยวทาแต่มันโพดไม่ต้องโซกอย่างสิเอาอัน กบใส่ เดี๋ยวในบางทาหมอโพดกะเดี๋ยวเราจะไปล้างผักไว้ทา เดี๋ยวรอผักซูก่อน ผักซูเอาบนเอามา อ้าคือสิบาน คือเห็นตอนไปเก็บกับน้องสาวพี่น้องเอ้ยหาแต่อีดว่าน้องสาวสิลงมาเกี่ยวเขา ก็บ่ได้ลงพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากระเพเพิ่นสุกน้ำเลยนะเพิ่นเลยบ่ได้ลงมาเพิ่นอยู่เก็บกระเพเพิ่น แต่สิหวานพี่น้องเอ้ยผักซูก็ได้ ซ้ำเด็กโพดอ่ะ ความขาวก็สิบาน ทั้งผักสู้กับทั้งโซกล่างเรียบร้อยเลยเนาะใส่หม้อเรียบร้อยแล้วก็ปรุงไว้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมีเกลือมีแป้งนัวแล้วก็ปลาแดกเดี๋ยวมังโซกไปเบิ่งหม้อ ก่อนบัดพดหรือยังนะเราจะเอากบใส่ หม้อก็พดเดือดแน่เลยเดี๋ยวกบใส่เลย เดี๋ยวถ้าแต่มันเปื่อยเราจะเอาลงมาป่น ตอนนี้ก็ หม้อต้มกบก็คือสิเปื่อยพี่น้องเอ้ยน้ำบกหลายเติบเลยสนอกเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิป่งไปป่นก่อน หลังจากป่งหม้อต้มกบแล้วแล้วก็ ข้างอัน ต้มผักสู้ต่อเดี๋ยวแม่น้องโซก็จะไปป่นกบบัดนี้ เดี๋ยวตำบักพริกก่อน เอากบใส่ก่อน
แตกแล้ว แตกแล้วตาบอตาบอแตก
โอเคเดี๋ยวปรุงจะหน่อยก่อน เป็นนัว ใส่เกลือ ตามด้วยน้ำปลาหน่อยหนึ่ง จุบลงไป ตามด้วยผักหอม บ่แม่นหอมบัวหอมหยังดอกพี่น้องเอ้ย สิเป็นใบขิงอ่อน ป่นใบขิงอ่อนใส่กบ แซ่บเบิดเท่านั้นแหละหอม เดี๋ยวน้ำต้มใส่จะหน่อย ใส่พอตะเจาะ หอมใบขิงพี่น้องเอ้ย โอเค ส่วนหมอบักสู้กะคือสิสุกเลยพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวมันโซปงก่อน เดี๋ยวตักต้มบักสู้ก่อน นี่พี่น้องกับข้าวแลงแมงโซกมื้อนี้ก็ได้ อาหารดีเด้พี่น้องเอ้ยป่นกบ อืมป่นกบตัวนี้ก็ป่นกบใส่ไว้อันขิงหน่อย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นต้มบักสู้ ฮ้อนๆด้วยพี่น้องเอ้ยไง คนตวดๆด้วยนี่ปลาตัวอาหารมันเป็นแต่แซ่บคัก โอเคมาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงแมงโซกมามาจุยป่นกบน้ำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ปลาตัวไปขุดกะมันจบเจือไปกับบ่กองคำบ่กองคำกะเพิ่นลางานเพิ่นมานะก็เลยพาไปขุดกบนำ โอเคมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงกับแม่น้องโศกเด้อ จุยป่นกบก่อน
ปลาซิวนะ เฮ็ดแต่ปลาซิว
ว่า
โอ้ยกบ
เบิ่งโตเพิ่นเอาเมื่อที่
อืม
หมูกิน
เอาไว้
ว่าใช้เบิด
ปานนั้นว่าบ่กินปลาแดก
ผัก
ปลากะอ้ายเกยจ้ะ
อ่า
เบิดปุ๊กหนึ่งอะ เมื่อย้ายกัน
เฮ็ดไปได้ก็ยังบ่ได้บ่
ได้ มาย่างก่อน ย่างแล้วมาตำ บางอย่างบ่มีเวลาเฮ็ด
ขอบคุณมาก
อืม
ลาละ
โอ้ยเรื่องโทรศัพท์
กินแต่ปลาอะไรอย่าง
เหยียบพวกน้ำมา
มันบ่ได้แล้วนะป้า
อืมกินแต่ปลา
คอยเหยียบ
นี่ลง
กินหมดครับเออ
ลง ลงได้ได้แต่มันตรงเนี่ยเอาได้เป็นไง
อืม
ซื้อเมื่อให้เมียครับ
มันจะแพงเนาะ
ผมสิเมื่ออ่านปลาได้ได้เลย
จะเมื่อผมมาตก
เริ่มเติม
อืม มันโตของใครจะกินแล้วเนาะ เมื่อมันได้ร้อยป้ายเขาว่ามันจะพอ
ตกกว่านะว่าสิ ได้ลายแห่งดีเดี๋ยวเป็นกระพูนี่แห่งดี
ในตอนนี้ค่ะแม่น้องโซ่ก็ได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะคลิปนี้ก็สิขอปิดไว้เพียงเท่านี้ก็เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเราจะพอกันใหม่แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของแม่น้องโซ่เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไป แต่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโซ่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ช่องของแม่น้องโซ่เด้อพี่น้องเด้อ